สวัสดีครับสำหรับวันนี้ Step Up Physics เราจะมาแก้ปัญหาดังต่อไปนี้ครับ มีก้อนประจุทรงกลมเหมือนกัน สอง ชิ้น มีมวล m ถูกแขวนอยู่ในสภาพสมดุลดังรูป ประจุของก้อนประจุทั้งสองนี้มีค่าเท่าไหร่ ถ้าสนใจข้อนี้สามารถดาวน์โหลด worksheet ได้ที่ description ข้างล่างนะครับ แล้วตามไปดูวิธีคิดกันครับ เอาละครับสำหรับข้อนี้จริงๆแล้วถ้าอ่านจากโจทย์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆเขาให้ตัวเลขมาด้วยเนาะว่าไอ้เจ้าตัวมวลมีค่าเท่าไหร่ มุมเตต้ามีค่าเท่าไหร่ ความยาวของเชือกมีค่าเท่าไหร่ แต่ เราจะคำนวณกันในรูปของไอ้เจ้าตัวค่าคงตัวทั้งหลายที่โจทย์ให้มานั่นแหละ แล้วเรื่องของการแทนค่านั้นก็คงเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเราทำกันตอนท้ายนะครับ สำหรับข้อนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการ พิจารณาสภาวะสมดุลของระบบสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็คือแรงลัพธ์ที่ กระทำต่อมวลนี้ต้องมีค่าเป็นศูนย์แน่นอน ดังนั้นเราจะมาดูกันว่ามีแรงอะไรกระทำกับเจ้ามวลก้อนนี้บ้างนะครับ แน่นอนเริ่มต้นที่มวลมีน้ำหนักแน่ๆ เพราะอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นเราเขียนกันว่าเรามี เอ็ม จี หนึ่งอันแน่นอน เขียนไปก่อนเลย ถัดมาย่อมต้องมีแรงตึงเชือก เพราะตอนนี้ไอ้เจ้ามวลชิ้นนี้มันถูก แขวนเอาไว้กับเพดาน ดังนั้นเราขอ เขียน แรงตึงเชือกเอาไว้ มีแรงอะไรอีก แน่นอนตอนนี้เรามีประจุ สอง ชิ้น ซึ่งมีค่า คิว เท่ากัน ประจุประเภทเดียวกันย่อมต้องออกแรงผลักซึ่งกันและกันแน่ๆ ตอนนี้เราโฟกัสที่เจ้ามวลทางซ้าย เพราะฉะนั้นมวลทางซ้ายนี้ย่อมต้องถูกไอ้เจ้ามวลทางขวาเนี่ยผลัก เราก็เขียนแรง ที่กระทำกับมัน อันนี้เป็นแรงไฟฟ้าก็มีทิศไปทาง ซ้ายเช่นนี้ มีแรงอื่นอีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือแรงทั้งหมดที่กระทำต่อไอ้เจ้ามวลชิ้นนี้ ด้วยความที่มวลชิ้นนี้มันอยู่ในสภาวะสมดุลแสดงว่าแรงลัพธ์ที่กระทำกับมวลชิ้นนี้ย่อมต้องมีค่าเป็นศูนย์ แต่ด้วยความที่ตอนนี้จะเห็นได้ว่า เอ็ม จี ชี้ลงในแนวดิ่งดูดีเชียว ไอ้เจ้าตัวแรงไฟฟ้าชี้ไปทางซ้ายดูดีเชียว มีแค่แรงตึงเชือกเท่านั้นแหละที่ยังชี้เฉียงๆอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็อาศัยการแตกแรง ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอมาร์กแต่ละแรงเอาไว้ แรงตึงเชือกขอเรียกว่าตัว T แล้วกันนะ ส่วนแรงไฟฟ้าตอนนี้มันมีแรงเดียวเนาะ ก็เรียกมันเป็น F ไปเลยแล้วกัน อ่า ถ้าเราจะเขียนให้เป๊ะๆนิดนึง อาจจะใส่เป็นรูปเวกเตอร์ก็ได้ นี่เพื่อความถูกต้อง แต่ตอนนี้ด้วยความที่ตอนนี้เราเขียนลูกศรครบทั้งหมดแล้วเราก็รู้ทิศทางของมัน นั้นสิ่งที่อาจารย์สามารถทำได้กับไอ้เจ้าตัว T ก็คือเราแตกไอ้เจ้าตัวแรงตึงเชือกตัวนี้ให้เป็นองค์ประกอบในแนวนอนจ้ะ ส่วนหนึ่งแล้วก็องค์ประกอบในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กำจัดไอ้เจ้าตัวต้นฉบับทิ้งออกไป เหลือแต่เฉพาะสององค์ประกอบ ด้วยความที่ตอนนี้โจทย์ให้มาแล้วว่าเตต้าคือมุมที่อยู่ที่ด้านบน เพราะฉะนั้นถ้ามันมุมตรงข้าม นี่เราก็สามารถเขียนเตต้าไว้ที่ด้านล่างได้ ตอนนี้พอเราได้มุมเตต้าตัวนั้นแล้ว องค์ประกอบของแรงตึงเชือกในแนวราบก็ต้องเป็น T sin เตต้าตัวนี้ แล้วก็องค์ประกอบในแนวดิ่งตัวนี้ก็ต้องเป็น T cosine เตต้า สบายเรียบร้อย ที่เหลือเราก็จัดการเข้าเงื่อนไขว่าแรงสุทธิต้องเป็นศูนย์ เราสามารถแยกคิดทีละแกนได้ เรามาดูที่แกนนอนก่อน ตามแนวแกน x แรงซ้ายต้องเท่ากับแรงขวา หรือพูดง่ายๆก็คือผลบวกของไอ้เจ้าเวกเตอร์ของแรงในแนวแกน x ต้องเป็นศูนย์ อาจารย์ก็บอกว่าแรงไฟฟ้าของเรา ย่อมต้องเท่ากับแรงตึงเชือกในแนวนอนนั้น T sin theta อ่าซึ่งแน่นอนอาจารย์ก็สนใจแค่ขนาดของไอ้เจ้าแรงไฟฟ้าก็พอ คราวนี้ไอ้เจ้าแรงไฟฟ้าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่พวกเราคิดได้ไหมบอกว่าสบายมากอาจารย์ เพราะไอ้แรงไฟฟ้าตัวนี้มาจากไหน ต้องมาจากแรงผลักซึ่งกันและกันของไอ้เจ้าตัว Q ทั้งสองตัวนั้น คราวนี้ถามว่า Q สองตัวนี้มีแรงผลักเท่าไหร่ ก็ใช้กฎของคูลอมไปเลย K Q ตัวแรกกับ Q ตัวที่สอง แต่ด้วยความที่สองตัวนี้มันมีประจุเท่ากันก็ Q Q คราวนี้ต้องหารด้วยระยะห่างเอามายกกำลังสอง ระยะห่างระหว่างไอ้เจ้าสองตัวนี้ก็ต้องเป็นระยะตรงนี้มาป๊าบตรงนี้เข้าไป คราวนี้เราอยากจะอธิบายเจ้าระยะห่างตัวนี้ให้อยู่ในรูปของตัวแปรหรือค่าพารามิเตอร์ที่โจทย์กำหนดเท่านั้น ตอนนี้เรามีแต่ตัว L เรามีแต่ตัว theta ถามว่าเราสามารถเขียนระยะตรงนี้ได้ไหม อาจารย์อาจจะเขียนตรงนี้เป็น A ไปก่อนแล้วกันสมมุติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถามว่า A จะมีค่าเท่าไหร่ในเทอมของไอ้เจ้าตัว L กับตัว theta ทุกคนมองออกไหม บอกสบายมาก ถ้าเราพิจารณาสามเหลี่ยมนี่ปั๊บแถวนี้นี่สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัว L เนี่ยก็คือความยาวของเส้นทแยงมุม ตัว theta เป็นมุมยอดของไอ้เจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ นั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คืออาจารย์อยากจะได้ไอ้เจ้าระยะตรงนี้ เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ ซึ่งก็คือ A ส่วนสองนั่นเอง ต้องเท่ากับทุกคนดูออกไหม L sin theta ทันไหมเอ่ย A ของเราก็ต้องเป็น สอง L sin theta นั่นเอง โอเค เราได้ไอ้เจ้าระยะห่างระหว่างประจุทั้งสองก็คือ สอง L sin theta อาจารย์จับเข้ามาใส่ในนี้เลย อย่าลืมยกกำลังสองด้วยทั้งหมดมา นี่ก็คือขนาดของแรงที่กระทำอันเนื่องมาจากแรงไฟฟ้า เรียบร้อยเนาะ อันนี้แกน x เสร็จไปแล้ว เรามาพิจารณาแกนดิ่งกันบ้างแกน y ก็แน่นอนผลรวมของแรงในทิศแกน y ย่อมต้องเป็นศูนย์ด้วย ก็คือเรามักจะพูดง่ายๆ ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงอาจารย์ก็สามารถเขียนได้ว่า เอ็ม จี ขนาดของมัน ย่อมต้องมีค่าเท่ากับ t cosine theta โอเคไหมอ่ะและแน่นอนก็จริงๆก็เขียนง่ายๆเป็น mg ไปนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะแก้สมการกันละ ตอนนี้ตัวที่เราไม่รู้ค่ามีอยู่ สอง ตัว ตัวที่หนึ่งก็คือแน่นอนตัว t นี่แหละไม่รู้ค่าเนาะ กับตัว q โจทย์อยากได้ โจทย์อยากรู้ว่า q มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แค่หาวิธีกำจัดตัวที่เราไม่อยากคือเราไม่ได้สนใจว่าตอนนี้แรงตึงเชื่อมมีค่าเท่าไหร่ อาจารย์ก็เอาทั้งสองสมการนี้มาหารกันละกัน อาจารย์อาจจะเรียกสมการแรกเป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง คือสมการถัดไป อาจารย์ก็เอาหนึ่งตั้งหารด้วยสมการที่สอง อาจารย์ก็ได้ทางซ้าย t cancel ทิ้งไปเหลือแค่ sin theta หารด้วย cosine theta ย่อมต้องเท่ากับอาจารย์เอามาทั้งก้อนเลย k อาจารย์เขียนเป็น q กำลังสอง ส่วนด้วย mg เก็บไว้ตรงนั้นปั๊บปั๊บ อาจารย์อาจจะกระจุยตัวนี้ออกมาหรือไม่กระจุยก็ได้เก็บไว้อย่างนี้ไปก่อนเลยทั้งก้อนก็ได้ สอง L sin theta ทั้งหมดกำลังสอง ตอนนี้โจทย์อยากได้แค่ q เนาะ ก็เขียนไปได้เลย q กำลังสองเท่ากับเราโยกที่เหลือที่ไม่ใช่ q กำลังสองไปข้างหนึ่งไปเลย อาจารย์อาจจะเขียนแทน ให้กับไอ้เจ้าตัว sin ส่วน cosine ตัวนี้ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้ว่าเป็น mg โยกไป sin ส่วน cosine เป็น tan theta ตัว k เอามาไว้ข้างล่าง อาจารย์ลาก สอง L sin theta ทั้งหมดยกกำลังสองเอาไปไว้อีกข้างหนึ่ง อยากได้แค่ q เฉยๆอาจารย์ก็ถอด square root ทั้งก้อนเลย ติดไว้เลยป้าบ mg ส่วน k tan theta ที่เหลือทั้งก้อนตัวนี้ก็เอาไอ้เจ้าตัวกำลังสองออกไป เอาละเรา สนใจแค่ว่าเราคำนวณหาค่า Q ได้แล้ว ถ้าใครอยากจะรู้คำตอบที่เป็นตัวเลขเลย ก็สามารถทำได้ ก็คือจะเห็นได้ว่าตัว m ตัว theta ตัว L เรารู้อยู่แล้ว มีค่าเท่าไหร่ป้าบป้าบป้าบ เราก็แค่เอาเจ้าตัว m g ค่าคงที่ k ค่าคงที่ theta รู้แล้ว L กำหนดให้ theta กำหนดให้ แทนค่าเข้าไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะกดเครื่องคิดเลขเราก็จะได้ตัวเลขที่เราต้องการ เอาละครับ และสำหรับข้อนี้ก็เป็นอันเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลย แล้วถ้าใครอยากจะแก้ปัญหา เรื่องราวเกี่ยวกับฟิสิกส์มากไปกว่านี้ก็ติดตามใน Step Up Physics ตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ